มาใส่แยก สตาร์ทกับนิ่ม
โอ้เครื่องนิ่ม หาเบิ่งล็อกเล็กครับมื้อนี้ รถข้อเกษตร เขาแก่ใหญ่บอกขาย คัสซี่ใหญ่บ่ แปดน็อต
แม่น
คัสซี่ใหญ่แปดน็อตครับ เครื่องเครื่อง หก บี จี ร้อยเจ็ดห้าครับพร้อมใส่ เบรกทิฟฟี่
สีบ่มีผุข้างใน
คัด คัสซี่คัสซี่งามบ่มีผลบ่
บ่มีผุบ่มีผุ ตัวนี้มันเขาทาสีอันนี้ซื่อๆมันหลอกซื่อๆ
อ๋อสีมันลอกสีมันลอก คัสซี่ดีครับ
อืมสีมันหลอกซื่อๆเขาทาสีบ้านเนาะ
เพาใหญ่ เพาใหญ่เพาใหญ่ ราคาเท่าใดก็เสีย
ยิ้มผม
ยี่สิบหกพร้อมใส่ ทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน
ผมใส่ แม่น
ยี่สิบหกครับ เบอร์คัสซี่ใหญ่ตลอดเส้น บ่ได้ฟังเสียงดอกมื้อนี้บ่มีหมอแบต <laughs> ถอดหมอแบตไว้ <laughs> โอ้ย้อนแสง ยี่สิบหกพร้อมใช้เก็บรายละเอียดให้พร้อม
อืมทะเบียนบุรีรัมย์
ขับเมียบ้านได้เลย ทะบงทะเบียนพร้อม เบิ่งคอกก่อน
เก็บความสวยให้
เก็บความเรียบร้อยพร้อมใช้ คอกเล็ก แต่ว่าเป็นตรงใหม่เนาะ พืชเล็กบ่
ลงไม่ลงไม่
บ่พืชไหม
เพื่อนเพื่อนเรื่องเล็กเล็ก
พืชเล็กแต่มันตรงไหม
ลงไม่
นี่ครับ รถมาท่านนี่เก็บ รายละเอียด
เก็บ
เก็บรายละเอียดพร้อมใส่ครับยี่สิบหก ต่อรองได้บ่เสีย ต่อรองได้บ่
เฮ้ยตัวลองบ่ได้ดอกมันจัดสวยจัดสวยให้
โอ้ยการค้าขายก็ต้องต่อรองแน่ล่ะฮือ
สวยจัดสวยยังยังสิต่อรองได้อยู่
ฮะ
แต่ว่าสภาพยังสิมาจัดสวยต่อรองได้อยู่
คุย ถ้าพามมักนี่มาคุย นอกรอบได้มั้ย
งั้น
ยาวสภาพแบบใด
เอาสภาพแบบไหน สภาพยังสิต่อรองได้อยู่
สวย สวยงามเลยเนาะ
งั้นแต่ว่าหลังจากนี้มันงาม
แต่ว่าตัวนี้นี่คือ
คิวคือว่าเออคิวครับได้เลย
ขับได้เลย ขับกลับได้เลย
ครับกลับได้เลย แต่ว่าคิวนี่ซื้อมาหมดแล้วเด้
อืม อืมอืม
คิวล้อคิวหยังซื้อมาหมดแล้ว เราจะจัดสวย
ถ้าสภาพนี่คือยี่สิบหก
บ่สภาพสวยนี่ล่ะสิจัดให้ เปลี่ยนคงเปลี่ยนคิวให้
บ่ต่อรองได้ติ
นะ
มันต้องต่อรองได้แหม
โอ้ถ้าจัดจัดจัดสวยจัดสวยแล้วให้จัดก่อนให้จัดก่อน
เออแต่ว่าสภาพนี้
จัดสวยก่อนจัง
สภาพนี้เอาไปเลยยี่สิบหก
แม่น
ขับกลับบ้านได้เลย
ให้จัดสวยก่อน
โอ้ให้จัดสวยก่อน
มันจังหูว่ามันสิหมดเท่าไหร่
อืม ตรงไม้พื้นเหล็ก มีรออะไรวะ
ว่าอะไรบ่มี มีแต่อันโซอะไร
โซอะไร <laughs> เฮ้ยโซอะไรไปยังเนาะ เออสวยงามอยู่แต่ว่าเป็นเป็นตรงไม้เนาะ
ซี่หนาใหญ่เด้หนาหนาสิบกับหนาสิบสองพุ่นนี่ไปตัดบัตรเบิ่ง
ตัวนี้นาซิบละมั้ง
อืม ใหญ่กว่า เอฟ อาร์ อาร์ นี่ก็ติดนี่ก็คือซี่นอกคือกัน
อืม
ตัวนี้รถน้ำเขาคือกัน
แสดงว่ารถคัสซี่เดียวกัน กับอยังเงี้ย
เอฟ อาร์ อาร์ หน่อยกว่านี้
แม่นบ่
งั้น เอฟ อาร์ อาร์ มันเท่ากับพวกรถนั่นละนั่นเห็นไหม
บ่ เอฟ อาร์ มันน่ะมันน้อย
ฮะ
เอฟ อาร์ มันมีสองสเปคอยู่
บ่ เอฟ อาร์ อาร์ กันซี่ยาวเลยเลยนะเขาซื้อมาตัดเนี่ยกันน่ะ
อืมอืม
นั่นเขาซื้อมาตัดลำสั่นกัน
สวยงามครับสวยงาม ผู้ใดสนใจครับทักเข้ามาเลย ขี่กลับบ้านได้เลยทะเบียนเต็มเล่มพร้อมโอน
งานทะเบียนเต็ม
ป้ายทะเบียนใส่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
วนเขาบุรีรัมย์แล้ว
อืม บ่ดำ
บ่ดำ
ถ้าอยากติดตั้งดำก็คุยกันอีกทีนึง
งาน
ติดตั้งให้พร้อม แต่ว่า ต้องคุยราคาอีก
จัดได้ทุกอย่าง
จะได้สุอย่างดำเดิม
ดำเดิม แต่ว่าต้องต้องคุยราคาเงินก่อน
ตาม ตามสเปค อืม ตามสเปคตามความ พอใจของลูกค้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน ตามนี้เลยครับ เกียร์ใช้ได้ปกติบ่ เกียร์ เกียร์ปกติเห็นไหม
งานปกติ
มาชมได้ครับรถจอดอยู่แค่นดงสตึกบุรีรัมย์ครับ
เดี๋ยวเช็คให้เช็คให้
เช็คเช็คให้ขี่กลับบ้านได้เลย
อืมเช็คสภาพให้
เออ เลยสนใจครับคานใหญ่แปดน็อต เป็นคานใหญ่แปดน็อต
คนอ้อยคนยูค่าสบาย
ขนอ้อยขนยูคาครับว่าต้องไปซื้อแพง หกล้อดับดินคันละเจ็ดแปดแสน เออ <laughs> ว่ากล้าเล่น
อ่า
อันมูนี่นี่อยากได้ดำก็ได้ครับ
ดำกันได้
ต่อดำเพิ่มก็ได้ เป็นดำเกษตร ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่เป็นแปดน็อต ร้อยเจ็ดหามันเครื่องประหยัด ประหยัดน้ำมัน เครื่องนิ่ม บ่หลมเนาะ
บ่หลง
เครื่องบ่หลม
มันเป๊ะเลยครับ
อืม ด่วนๆเลยครับ ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ เสี่ยใหญ่แคนดงมัน ใจดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ